ครับตุ้มทะเลนะครับ มาสำรวจหมายนะครับ มีคลื่นมีลมนิดหน่อยนะครับ ครับตรงนี้นะครับ มีคลื่นนิดหน่อยนะครับ มาสำรวจหมายนะครับ หลายวันแล้วนะครับไม่ได้มานะครับ ครับก่อดอกแดงนะครับ ใส่ทอดนะครับ
ไปต่อ
มาแล้วหนึ่งตัวครับเจ้านี้ครับ ลูกปลาเก๋านะครับ โอ
เก้านี่เม็ดเล้ย
ไหนเลยสิ โอ้ตักกว่ามือได้นะครับ
อยู่ในเหงือกเลยนะครับ กิบ รอโป๊กมันกัดซับ
มัน
ซับเล็กเลย
เรามุ่นเลยแต่มันจับก้าวเบรก เบรกดันเดอร์แต่มาแล้วนะครับ นะครับ เบรกดันเดอร์ เบอร์6,000นะครับ แต่มาแล้วนะครับ มาแล้วหนึ่งเต็มนะครับเจ้านี้นะครับ
ได้ได้
โอ้ไม่รู้ ปลาเลยนะครับ
ตั้งปันมันเลย
ครับรอมาทั้งคืนนะครับ เอามาแล้วนะครับเต็มแรกนะครับ
เต็มเล็กอยู่
ข้างพานนะครับ มากินมาตอนรุ่งแล้วนะครับ
มาแล้วกินน้ำเต็ม
เต็มแรกนะครับ
กินเก๋ๆกินมาทานแบบนี้